เช้านี้กิจกรรมทำไม้กวาดค่ะ แล้วก็มีสภากาแฟด้วย เดี๋ยวรอผู้ร่วมสมาชิกมาก่อน ตอนนี้เรามาดื่มกาแฟเช้าก่อนพร้อมขนมจ้ะ เริ่มแล้วค่ะ อุปกรณ์มาแล้ว
ได้เราจะได้ช่วยกันพอนะ
ค่ะ ทำยังไง <laughs> เริ่มจะเริ่ม มากินขนมจีนขยุ่มนะคะ หลังจากทำไม้กวาดเสร็จแล้ว อ้าว เด็กแก๊งไปไหนละ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถก่อน มันร้อนมาก เป็นเมนแล้วนะตอนนี้ ใครเห็นร่องรอยบนใบหน้าบ้าง เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ สตาร์ทรถก่อน ว่ายน้ำอีกแล้วค่ะ ถอดชุดไว้นี่แล้วเรียบร้อยกอง เป็นเมนอีกแล้ววันว่ายน้ำวันเล่นน้ำที่เราจะเป็นเป็นเมนกันดีผ้าอนามัยสอดจะต้องมาเข้าอีกแหละ แล้วก็ที่ทำสวยไป เป็นรอยเข็มอยู่ไหนไหมเขียวๆนี่แต่ดีนะ คิ้วเคิร์อะไรไม่ขยับเลยตึงเป๊ะ แต่ตายังมีย่นๆหน่อยๆ ใช้ได้ ฟันเข้าแล้วเธอดีใจจัง รอบหน้าก็จะไปเปลี่ยนเดือนต้นเดือนเลย ไปละ เพลินเลยตั้งแต่อาบน้ำเอ้ยสระไปว่ายน้ำมาจนกลับบ้านทุ่มถึงสี่ทุ่มคุยโทรศัพท์กับน้อง ให้โอวาทปาติโมกข์เพิ่งได้อาบน้ำตัดผมตัวเอง ยาวเลยดึก ไม่ต้องดูหน้ากันละนอนเถอะนะทุกคน ฝันดีราตรีนี้เป็นของเรา จุ๊บจุ๊บ